สวัสดีค่ะ พบกับครัวนิชานันท์นะคะ วันนี้เราจะมาต้มสาเกกันนะคะ มาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ สาเกที่เราเลือกมาในวันนี้ก็ลูกจะประมาณ 1 กิโลกรัมนะคะ เราก็เลือกเอาผิวเรียบๆนะคะ จากนั้นเราก็จะมาหั่นนะคะ หั่นสาเก แล้วก็ไปแช่ในน้ำปูนนะคะ ปูนที่เราใช้ในที่นี้ก็คือจะเป็นปูนแดงนะคะ อันนี้เดี๋ยวขอเก็บอันนี้ก่อน เวลาเราเฉือนสาเกแล้วเนี่ยค่ะ เราก็จะลูกหนึ่งเราจะเฉือนออกเป็น4นะคะ เป็น4ชิ้น จากนั้นเราก็จะมาหั่นบางๆ เฉือนบางๆ หั่นออกหัวท้ายนะคะ เพื่อให้สะดวกในการทำแต่ก็ยังใช้ได้อยู่นะคะ หัวท้ายเราก็เอาไปทำได้ แต่มันจะเป็นชิ้นเล็กหน่อย เราก็จะมาหั่นซอยแบบนี้ค่ะ เป็นชิ้นประมาณนี้ จากนั้นก็มาปอกเปลือกออก แล้วก็แช่น้ำปูนไว้ 20 นาที แช่น้ำปูนแดงนะคะ 20 นาที จากนั้นก็มาส่งใส่น้ำเปล่าค่ะ น้ำเปล่า น้ำเปล่าๆ แช่ไว้ 10 นาทีนะคะ เพื่อให้ ปูนเนี่ย น้ำเนี่ยมันคลายปูนออกนะคะ 10 นาที อันนี้ 20 อันนี้ 10 นาทีนะคะ จากนั้นก็นำอันนี้ไปต้มในน้ำเดือด ที่เห็นอยู่ในกระทะเนี่ยที่กำลังเดือดเนี่ย เราก็นำอย่างเงี้ยไปต้มนะคะ ต้มจากน้ำเดือดนับไป 20 นาทีนะคะ แล้วก็ รอถ้าได้ 20 นาทีแล้วเราก็ตักขึ้นได้ค่ะ นะ อันนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ จากนั้นเราก็ตักขึ้นนะคะ ปิดแก๊สก่อนค่ะ ตักขึ้น พอตักขึ้นแล้วเราก็มาใส่ในน้ำเปล่าที่เราเตรียมไว้นี่นะคะ ใส่แช่ไว้ในน้ำเปล่าอีกครั้งหนึ่ง น้ำเปล่านี้เป็นน้ำเย็นนะคะ เอาสาเกมาแช่ไว้ แช่ไว้สัก 10 นาที เพื่อให้น้ำมันรัดตัว นะคะ สาเกก็จะเนื้อแน่นขึ้น พอ 10 นาทีแล้ว นะ จาก 10 นาทีแล้วเราก็เอาขึ้น มาใส่กระชอนไว้ ให้น้ำตกลงไปข้างล่าง แบบผึ่งให้มันแห้งอะค่ะ ไม่ให้มันมีน้ำอยู่เยอะ นะคะ ผึ่งไว้จนแห้งนะคะ จากนั้นเราก็จะนำไปเชื่อมค่ะ ไปเชื่อมในน้ำตาลทรายนะคะ วันนี้การต้มสาเกเราก็เสร็จแล้วค่ะ แล้วก็ไปดูวิธีการเชื่อมกันนะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์และแชร์ให้เราด้วยนะคะ